ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ໆນ້ອງໆ FC ທຸກໆທ່ານ. ວັນນີ້ມາພົບກັບບ່າວລຸຍຄົນເກົ່າຄົນເດີມອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກຄວາມຮັກ ແລະ ຄວາມຄິດຮອດໄປຫາພີ່ໆນ້ອງໆ FC ທາງຝັ່ງໄທນຳເດີເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າພີ່ນ້ອງທ່ານໃດເຂົ້າມາແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈທາງຊ່ອງນ້ອຍໆຂອງບ່າວລຸຍ ໄດ້ມີກຳລັງໃຈໃນການນຳສະເໜີເລື່ອງລາວດີໆຂອງເມືອງລາວ ເມືອງໄທ ມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມຢ່າງເປັນປົກກະຕິແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບເລື່ອງລາວໃນວັນນີ້ເນາະ ບ່າວລຸຍຈະໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄປຮັບຟັງເລື່ອງລາວກ່ຽວກັບການຈັດອັນດັບຢູ່ໃນເອເຊຍຕາເວັນອອກສຽງໃຕ້ ຫຼືວ່າໃນອາຊຽນເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ ກ່ຽວກັບ 10 ມະຫາເສດຖີຢູ່ໃນອາຊຽນ ວ່າຈະມີບຸກຄົນໃດແດ່ ຫຼືວ່າຕະກູນໃດແດ່ທຸກຄົນ ທີ່ວ່າມີຊັບສິນມະຫາສານ ເຖິງຂັ້ນວ່າເປັນເສດຖີຢູ່ໃນອາຊຽນເຮົາເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປລຸ້ນນຳກັນວ່າຈະມີຄົນໄທຄົນລາວເຮົາຕິດຢູ່ໃນຈຳນວນ 10 ທ່ານນີ້ບໍ່ເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປລຸ້ນພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະ. ເຊິ່ງເລື່ອງລາວດັ່ງກ່າວນີ້ເນາະ ບ່າວລຸຍກະໄດ້ນຳເອົາມາຈາກຊ່ອງຢູທູບຂອງສາລະເພີນທຸກຄົນ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ຈັດອັນດັບ 10 ມະຫາເສດຖີຢູ່ໃນອາຊຽນເຮົາເນາະ. ແລ້ວກະບ່າວລຸຍກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ ແລ້ວກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເດີ ທີ່ໄດ້ນຳເອົາເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນມານຳສະເໜີ ມາເຜີຍແຜ່ຕໍ່ໃຫ້ທຸກໆທ່ານໄດ້ຮັບຊົມຮັບຟັງຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງໄປຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະທຸກຄົນ.
เมื่อพูดถึงผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชีย หลายคนอาจจะนึกถึงมหาเศรษฐีชาวจีนและชาวอินเดีย ที่เป็นเจ้าของธุรกิจด้านเทคโนโลยีและไอที หรือมหาเศรษฐีชาวฮ่องกงที่ครองธุรกิจค้าปลีกและอสังหาริมทรัพย์ แต่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนของเราล่ะ มีใครกันบ้าง และพวกเขาร่ำรวยจากการทำธุรกิจอะไร ในวิดีโอนี้รู้ไว้ใช่ว่า Just Facts จะพาคุณไปรู้จักกับ 10 มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในอาเซียน ซึ่งนี่เป็นข้อมูลจาก Bloomberg ที่อัปเดตล่าสุดเมื่อปี 2566 จะเป็นใครกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนไปดูคลิป ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไปดูคลิปกันต่อเลยค่ะ อันดับที่ 10 แมนนี่ วิลล่า จากฟิลิปปินส์ แมนนี่ วิลล่า หรือมานูเอล บัมบา วิลล่า จูเนียร์ มหาเศรษฐีวัย 73 ปีที่มั่งคั่งจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และค้าปลีกในฟิลิปปินส์ แมนนี่มีทรัพย์สินรวม 8,360 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 294,690 ล้านบาท แมนนี่ถูกจัดให้เป็นผู้สร้างบ้านรายใหญ่ที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขามีบริษัทที่จดทะเบียนในนามของตัวเองทั้งหมด 6 บริษัท ซึ่งหนึ่งในนั้นคือบริษัทผู้พัฒนาที่อยู่อาศัยอย่าง Golden MV Holdings อันดับที่ 9 วีโชยอ จากสิงคโปร์ วีโชยอ มหาเศรษฐีวัย 94 ปี ชาวสิงคโปร์ ผู้คร่ำหวอดด้านการธนาคาร มีทรัพย์สินรวม 9,770 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 344,509 ล้านบาท วีโชยอ เกษียณอายุในปี 2561 ซึ่งขณะนั้นเขาดำรงตำแหน่งประธานและกรรมการของธนาคาร United Overseas Bank หรือ UOB ซึ่งนี่เป็นบทบาทที่เขาสืบทอดมาจากวีเคงเชียงคุณพ่อของเขาเอง ซึ่งท่านเป็นผู้ร่วมก่อตั้งธนาคาร UOB ในปี 2478 ในระหว่างดำรงตำแหน่งวีโชยอนำธนาคาร UOB ไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ซึ่งก็รวมไปถึงการขยายเครือข่ายจาก 75 สาขาไปเป็นมากกว่า 500 สาขา และเปิดสำนักงานใน 19 ประเทศทั่วโลก นอกจากด้านการธนาคารแล้ววีโชยอยังดำรงตำแหน่งประธานในธุรกิจอื่นอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น มหาวิทยาลัยนันยาง Technological University UOL Group และ Pan Pacific Hotels วีโชยอยังลงทุนในกิจการอื่นๆด้วย ทั้งในด้านอสังหาริมทรัพย์ และบริษัทฮอลพาผู้ผลิตยาหมองตราเสืออันโด่งดัง อันดับที่ 8 เอดูอาโด ลูอิส ซาเวริน จากสิงคโปร์ เอดูอาโด ลูอิส ซาเวริน มหาเศรษฐีหนุ่มวัย 40 ปี ชาวบราซิล สัญชาติสิงคโปร์ ผู้ร่วมก่อตั้ง Facebook กับมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก เมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้ว ในขณะที่พวกเขาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกา ซาเวรินมีทรัพย์สินรวม 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 352,620 ล้านบาท ซาเวรินย้ายจากประเทศสหรัฐอเมริกาไปอยู่สิงคโปร์ในปี 2009 และได้รับสัญชาติสิงคโปร์ในปี 2011 ในปี 2015 ซาเวรินได้ร่วมก่อตั้งบริษัท Venture Capital ที่มีชื่อว่า B Capital กับเพื่อนสมัยเรียนฮาร์วาร์ดชื่อว่า ราช กังกุลี ซึ่งเคยทำงานในบริษัทที่ปรึกษาธุรกิจระดับโลกอย่าง McKinsey and Company และ Boston Consulting Group อันดับที่ 7 สารัตน์ รัตนาวดีจากประเทศไทย คุณสารัตน์ รัตนาวดี มหาเศรษฐีชาวไทยวัย 57 ปี ดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน มีทรัพย์สินรวม 11,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 416,946 ล้านบาท หลังจากจบการศึกษาด้านวิศวกรรม คุณสารัตน์ได้ก่อตั้งบริษัท Gulf Electric จำกัด ซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้า ขณะอายุเพียง 29 ปี โดยเขาดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ จากนั้นได้จัดตั้งบริษัทอีกจำนวนหนึ่งที่ใช้คำนำหน้าว่า Gulf เช่น บริษัท Gulf Power Generation จำกัด บริษัท Gulf Cogeneration จำกัด บริษัท Gulf ยะลากรีน จำกัด และบริษัท Gulf IPP จำกัด เป็นต้น รวมถึงบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้ผลิตกระแสไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ที่สุดของไทยในแง่มูลค่าตามราคาตลาด เข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช 2560 ทำให้คุณสารัตน์ปรากฏอยู่ในทำเนียบมหาเศรษฐีไทยของนิตยสาร Forbes ในปีพุทธศักราช 2561 อันดับที่ 6 โก๊ะเฉิงเลี่ยงจากสิงคโปร์ โก๊ะเฉิงเลี่ยงมหาเศรษฐีวัย 95 ปี ราชาแห่งสีจากสิงคโปร์ มีทรัพย์สินรวม 12,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 127,244 ล้านบาท โกะเฉิงเลี่ยง มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งจากกิจการค้าสี เป็นผู้ที่ปลุกปั้นสีทาบ้านยี่ห้อนิปปอนเพนต์ในประเทศสิงคโปร์และเอเชีย ซึ่งเขาถือหุ้นใหญ่ในนิปปอนเพนต์โฮลดิ้งส์ของญี่ปุ่น ผู้ผลิตสีรายใหญ่อันดับที่ 4 ของโลกในด้านยอดขาย โกะเฉิงเลี่ยงได้ถือหุ้นนิปปอนเพนต์มายาวนานตั้งแต่ปี 2505 และในปี 2563 เขาได้เพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นในบริษัทเป็น 58.7% โกะเฉิงเลี่ยงเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน เขาเริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็นผู้ขายแห อวน และคนกรีดยาง เริ่มแรกเขาลองใช้สีทาบ้านหลังจากสงครามครั้งที่สองสงบลง โดยเขาขอซื้อสีราคาถูกจากกองทัพอังกฤษ และขายให้กับคนท้องถิ่นในสิงคโปร์ โดยใช้ชื่อยี่ห้อว่าพีเจียน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของที่มาของราชาแห่งสีท่านนี้ โกะเฉิงเลี่ยงเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เขาได้บริจาคเงินจำนวน 37 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,300 ล้านบาท ให้กับศูนย์มะเร็งแห่งชาติสิงคโปร์ เพื่อใช้ในการวิจัยทางการแพทย์ อันดับที่ 5 เจริญ สิริวัฒนภักดี จากประเทศไทย คุณเจริญ สิริวัฒนภักดี หรือเจ้าสัวเจริญ มหาเศรษฐีชาวไทยวัย 78 ปี ผู้มั่งคั่งจากธุรกิจในกลุ่มเครื่องดื่มและเบียร์ช้าง ปัจจุบันมีทรัพย์สินรวม 14,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 513,177 ล้านบาท คุณเจริญเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนแต้จิ๋ว ซึ่งแต่เดิมครอบครัวของเขามีอาชีพขายหอยทอด อยู่ในซอยติดกับโรงเรียนเผยอิงในย่านจักรวรรดิ คุณเจริญถูกอบรมมาแบบคนจีนสมัยก่อน ท้ายที่สุดเขาเรียนจบเพียงชั้น ป.4 จากโรงเรียนเผยอิง ด้วยความที่คุณเจริญเป็นคนที่มีหัวการค้าตั้งแต่เด็ก เขาจึงนำของมาขายในโรงเรียนเป็นประจำ คุณเจริญเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่เอ็นดูของผู้ใหญ่ และเมื่ออายุได้เพียง 11 ขวบ จึงได้เลิกเรียนหนังสือ และไปรับจ้างเข็นรถสินค้าขายของตามฟุตบาท ในปี พ.ศ. 2504 คุณเจริญได้เป็นลูกจ้างของชาวจีนที่อพยพมาอยู่ในประเทศไทยท่านหนึ่ง ในบริษัทย่งหะเสง และห้างหุ้นส่วนจำกัดแพนอินเตอร์ ที่จัดส่งสินค้าให้โรงงานสุราบางยี่ขัน และเพียงปีเดียว เขาได้เป็นซัพพลายเออร์ให้โรงงานสุราบางยี่ขัน ซึ่งนำมาสู่การรู้จักกับนายจูน กาญจนลักษณ์ ผู้เชี่ยวชาญการปรุงรสสุรา โดยเฉพาะสูตรแม่โขง และคุ้นเคยกับเจ้าสัวเถลิง เหล่าจินดา ผู้มีอำนาจในการจัดซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างของโรงงาน นอกจากนี้เจ้าสัวเจริญยังได้ชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อเทคโอเวอร์ของประเทศไทย เพราะเขาได้ซื้อหลากหลายกิจการในหลายอุตสาหกรรมมาไว้ในครอบครอง ปัจจุบันคุณเจริญดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทไทยเบฟเวอเรจ ประธานกรรมการบริษัท TCC Land Estate World จำกัด ประธานกรรมการบริษัทเบอร์ลี่ยูเกอร์ จำกัด มหาชน เจ้าของเบียร์ช้างและบริษัทในเครือ สมาชิกสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีน เจ้าของกิจการโรงแรมพลาซ่าแอทธินีในกรุงเทพมหานคร และในมหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ในคณะกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด นอกจากนี้คุณเจริญยังเข้าเป็นผู้สนับสนุนหลักของสโมสรฟุตบอลเอเวอร์ตันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกด้วย อันดับที่ 4 โรเบิร์ต กวกจากมาเลเซีย กวกฮกเหนียนหรือโรเบิร์ต กวก มหาเศรษฐีชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนวัย 99 ปี เป็นที่รู้จักกันดีในนามของราชาน้ำตาล จัดเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่ 4 ของอาเซียน มีทรัพย์สินรวม 16,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 593,899 ล้านบาท โรเบิร์ต กวกก่อตั้ง The Kuok Group ในปีพุทธศักราช 2492 ซึ่งเขาประสบความสำเร็จในการค้าข้าว น้ำตาล และข้าวสาลี จนได้กลายเป็นที่รู้จักในนามของราชาแห่งน้ำตาล ซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยมีชื่อเสียงในการควบคุมตลาดน้ำตาลถึง 10% ของโลก กิจการที่ทำรายได้ให้กับเขามากที่สุดนั่นก็คือ Wilmar International ธุรกิจเกษตรชั้นนำในเอเชียและแอฟริกา ซึ่งโรเบิร์ต กวกได้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว นอกจากนี้เขายังเป็นเจ้าของ PPB Group Berhad ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทด้านการเกษตรในกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งเขาก่อตั้งขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 60 และปัจจุบันเป็นบริษัทโฮลดิ้งเพื่อการลงทุนและอสังหาริมทรัพย์ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และ Kerry Holdings บริษัทโฮลดิ้งเพื่อการลงทุนในฮ่องกง ชื่อเสียงของราชาน้ำตาลท่านนี้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติจากการก่อตั้งเครือโรงแรมและรีสอร์ทที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างแชงกรีลา ซึ่งก่อตั้งในช่วงต้นทศวรรษที่ 70 ในประเทศสิงคโปร์ เขายังเป็นเจ้าของสื่อต่างๆ รวมถึง South China Morning Post ด้วย โรเบิร์ต กวกได้ให้ความสำคัญกับการต่อสู้กับความยากจนมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 70 ผ่านมูลนิธิกวก ซึ่งเขามอบทุนการศึกษาและทุนสนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวกทางการศึกษา และก่อตั้งโรงพยาบาลที่ไม่แสวงหาผลกำไรอีกนับไม่ถ้วน อันดับที่ 3 ไมเคิล ฮาโตโน จากอินโดนีเซีย ไมเคิล บัมบัง ฮาโตโน มหาเศรษฐีชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีนวัย 83 ปี ผู้มั่งคั่งจากธุรกิจยาสูบและการธนาคาร มีทรัพย์สินรวม 18,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 643,062 ล้านบาท ไมเคิล ฮาโตโน และน้องชายของเขา โรเบิร์ต บูดี้ ฮาโตโน เริ่มต้นจากธุรกิจยาสูบภายใต้แบรนด์จารัม ผู้ผลิตบุหรี่กานพลูรายใหญ่อันดับที่ 3 ของโลก ซึ่งธุรกิจนี้เป็นมรดกที่สืบทอดมาจากพ่อของพวกเขา นอกจากนี้ครอบครัวฮาโตโนยังเป็นเจ้าของสวนปาล์มน้ำมัน 65,000 เฮกตาร์ที่กาลีมันตะวันตกด้วย ต่อมาสองพี่น้องได้ขยายธุรกิจของตัวเองไปสู่กลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ในด้านการธนาคาร ไมเคิลยังมีชื่อเสียงในฐานะผู้เล่นกีฬาบริดจ์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เขาได้รับรางวัลมากมายในทัวร์นาเมนต์ระดับโลก รวมถึงเอเชียนเกมส์ปี 2018 ที่กรุงจาการ์ตาด้วย อันดับที่ 2 โรเบิร์ต บูดี้ ฮาโตโน จากอินโดนีเซีย มหาเศรษฐีอันดับที่ 2 ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โรเบิร์ต บูดี้ ฮอโตโน หรือรู้จักกันในนามของบูดี้ ฮาโตโน นักธุรกิจชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีนวัย 81 ปี น้องชายของไมเคิล บัมบัง ฮาโตโน เช่นเดียวกับพี่ชายของเขา บูดี้ ฮาโตโน มั่งคั่งจากธุรกิจยาสูบและการธนาคาร เขามีทรัพย์สินรวม 20,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 715,757 ล้านบาท บูดี้ยังมีการลงทุนในแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าโพลิทรอน อสังหาริมทรัพย์ในกรุงจาการ์ตา และ Global Digital Niaga สตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยี ซึ่งระดมทุนได้ 510 ล้านเหรียญสหรัฐ ในปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นการขายหุ้น IPO ที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของอินโดนีเซียในปีนั้น อันดับที่ 1 โลตักกวงจากอินโดนีเซีย และบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นก็คือ โลตักกวง ราชาแห่งถ่านหินจากอินโดนีเซีย โลตักกวง มหาเศรษฐีชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีนวัย 74 ปี มีทรัพย์สินรวม 26,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 920,838 ล้านบาท โลตักกวงได้รับขนานนามว่าราชาแห่งถ่านหิน เขาเป็นผู้ก่อตั้ง ประธาน กรรมการ และ CEO ของ PT Banyan Resources กิจการเหมืองแร่และถ่านหินที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซีย มีสำนักงานใหญ่ในกรุงจาการ์ตา ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทเหมืองแร่ที่มีต้นทุนต่ำที่สุดในอินโดนีเซีย นอกจากนี้เขายังควบคุมกิจการพลังงานทดแทน Metis Energy ของสิงคโปร์ เดิมคือ Manhattan Resources และถือหุ้นในบริษัทอื่นๆ เช่น Singapore Health Partners, The Farrer Park Company, Cemindo Resources, Voxel Electric และ CX Global โลตักกวงเป็นชาวอินโดนีเซียที่เกิดในประเทศสิงคโปร์ เขาเริ่มทำงานให้กับบริษัทรับเหมาก่อสร้างของบิดาในสิงคโปร์ ก่อนจะย้ายไปอินโดนีเซียในปีพุทธศักราช 2515 โดยเริ่มต้นจากการเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง จากนั้นจึงย้ายไปทำเหมือง โดยได้ซื้อเหมืองถ่านหินแห่งแรกในอีก 25 ปีต่อมา โลตักกวงเป็นคนใจบุญและรักสัตว์ เขามีสวนสัตว์ป่าที่ดูแลสัตว์ที่ต้องพลัดถิ่นจากการทำเหมืองถ่านหินของเขา และนอกจากนี้เขายังมีความชอบในด้านการศึกษา เขาได้บริจาคเงินจำนวนมากให้กับสถาบันการศึกษาต่างๆของอินโดนีเซีย และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 มหาเศรษฐีอาเซียนที่เราได้นำมาฝาก
ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເດເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກที่ได้เบิ่งได้ชม 10 มหาเศรษฐีอยู่ในอาซีตะเวนออกเฉียงใต้ หรือว่าในอาเซียนเฮานี่เนาะ โอ้ บ่าวลุยกะลุ้นขนาดเนาะ แต่ว่าลาวเฮากะบ่มีทุกคน แต่ว่าประเทศไทยมีถึงสองท่านทุกคนที่ว่าติดอยู่ใน 10 มหาเศรษฐีอยู่ในอาเซียนนะ โอ้ กะสุดยอดแล้วเนาะ เรื่องธุรกิจของเพิ่นที่เพิ่นได้สร้าง ที่เพิ่นได้ทำงาน ได้เฮ็ดเวียกมาทุกคน มันบ่แม่นธรรมดาเนาะ ก่อนจะมีเงินเป็นมหาศาล เป็นพันล้าน หมื่นล้าน เพิ่นก็ต้องได้มี โครงการ หรือว่าบริษัทอันใดที่ว่าหลากหลาย หรือว่ามีสาขา หรือว่าหุ้นส่วนกับหลายบริษัทอีหยังทุกคน ถึงจะมีรายได้มหาศาลเข้ามา ถึงขั้นว่าเป็นเศรษฐีได้ทุกคน ปู้ มันก็บ่แม่นธรรมดาละอิดละเอียวเนาะ แต่ละท่านแต่ละคนที่เฮาได้รับฟังไปหั้นทุกคน ซึ่งว่าหนึ่งในสามมหาเศรษฐีที่ว่ารวยที่สุดในอาเซียนนะ ก็อยู่ในประเทศอินโดนีเซียทุกคน แล้วก็รองจากมาก็อยู่ในสิงคโปร์ อยู่มาเลเซีย ไทย แล้วก็ฟิลิปปินส์เนาะ ส่วนหลายก็จะอยู่ในประเทศที่ว่าเจริญ แล้วก็เป็นประเทศที่ว่ากำลังพัฒนา หรือว่าพัฒนาแล้วเนาะ ดังสิงคโปร์ทุกคน บ่าวลุยคิดว่าเรื่องราวนี้มันก็เป็นความรู้อีกอันหนึ่งเนาะ ที่เฮ็ดให้เฮาฮู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง โดยเฉพาะแม่นมหาเศรษฐีอยู่ในอาเซียนเฮานี้ แล้วก็แต่ละท่านเพิ่นเป็นเจ้าของกิจการอันใดแด่ เฮาก็ได้รับฟังไปแล้วทุกคน ก็เฮ็ดให้ทุกคนฮู้ไปอีกในมุมมองหนึ่งเนาะ ถ้าพี่น้องให้มีความคิดเห็นแล้วมีข้อมูลอันใดที่ว่าแตกต่างจากเพิ่นได้นำเสนอมา ก็สามารถคอมเมนต์ให้บ่าวลุยรับรู้เพิ่มเติมได้อยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากพ่อพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย